ครับวันนี้เราพามาชมนะครับ เป็นงานติดตั้งของ revo นะครับ4ประตูเป็นชุด 12 นิ้วหลังเบาะนะครับ เสียงกลางเป็นของแบรนด์ ground zero นะครับ
ผิดมากไหมที่รักเขาจนหมดใจ ผิดมากไหมที่เขาบอกเคยรัก เรา ถูกกล่าวหาว่าบ้างมงาย ทุ่มเทใจให้ความว่างเปล่า แม่เงา ก็บ่มีสิทธิ์เดินไปไกล ถึงความคิดถึง เดินทางบ่ถึงจุดหมาย ถึงความห่วงใย เขาบ่แนมบ่แล แต่รักแท้บ่ได้แปลว่าโง่เมื่อรักคือความจริงจากใจ บ่เรียกร้องบ่หวังอะไร และยินดีสิพ่ายสิแพ้ ยังยืนยันคำเก่าไผสิเว้าจังใดบ่แค จบแบบไหน ก็ตามแต่หัวใจ ยังรับได้ทุกอย่าง
โอเคนะครับ คันนี้เป็นชุดนี้นะครับ โปรโมชั่น 4 ประตูนะครับ 58,000 บาท นะครับ sub bass เป็น 12 นิ้ว exad นะครับ แล้วก็ Power Amp นะครับ เป็นของแบรนด์ exad แล้วก็ ลำโพงนะครับ เป็นของแบรนด์ ground zero นะครับ คันนี้เพิ่มเติมงานเปิดหน้าดอกนะครับ ช่วยให้ลำโพงนั้น กระจายเสียงได้กว้างขึ้นนะครับ มีทิศทางมากขึ้น แล้วก็ได้มีความคมชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็คันนี้เพิ่มเติม capa นะครับ 500 ฟารัดนะครับ ช่วยในเรื่องของไม่ให้ระบบไฟนั้นตกวูบวับนะครับทำให้เสียงนั้นนิ่ง แล้วก็เพิ่มเติมงาน damp หลังคานะครับ ทำให้รถนั้นไม่สั่นกระพือ นะครับ เวลาที่เราเปิดเบสหนักๆ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับ กับคิวติดตั้งก็จะค่อนข้างแน่นแบบนี้ทั้งปี อย่างน้อยก็ต้องจองคิวกันซะก่อนนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ